ค่ะเรามาต่อกันที่ข้อ 11 ยังอยู่ในเรื่องของสมการ ข้อนี้แปลกนิดนึง 4 ส่วน n ลบ5เท่ากับ 4 ส่วน 5 ลบ n แปลกป่ะ แปลกสิ ข้อนี้พี่อยากให้จำไว้นิดนึงว่า p ส่วน q เนี่ย พอเป็นเศษส่วนของพหุนามใช่ป่ะ เป็น เศษส่วน ของพหุนาม และ q จะต้องไม่เท่ากับ0 q คือ n ลบ5ไม่เท่ากับ0 n ไม่เท่ากับ5อีกฝั่ง5ลบ n ไม่เท่ากับ0เหมือนกันเลย n ไม่เท่ากับ5ถ้าคำตอบของสมการที่เราหาออกมาได้ว่า n เท่ากับ5ข้อนี้จะไม่มีคำตอบ โอเคป่ะ เริ่มหาเลย ก่อนอื่นพี่เอา4ตัด4ก่อน เหลือแค่1กับ1ใช่ป่ะ เราย้ายข้างขึ้นไปคูณเป็น5ลบ n เร็วไปเปล่า เท่ากับ n ลบ5ทันเนาะก็คือแค่ย้ายข้างขึ้นไปคูณนั่นแหละ5ลบ n เท่ากับ n ลบ5เอา5ไปบวกฝั่งนี้เป็น10เท่ากับ n บวกกับ n ก็คือ 2n 10ก็คือเอา2หารก็เป็น5เท่ากับ n n ก็เลยเท่ากับ5เขาบอกว่า n ต้องไม่เท่ากับ5แต่คำตอบเดียวที่เราได้คือ n เป็น5งั้นข้อนี้สรุปง่ายๆเลยว่าโดยไม่ต้องตรวจคำตอบเลยว่า ไม่มีคำตอบ เพราะกรณีเดียวอะที่ค่ามันจะได้อะ เจ้า n มันต้องเป็น5ซึ่งมันจะทำให้ส่วนเป็น0หลายคนอาจจะงงเอ๊ะถ้ามันไม่ได้อยู่แล้วยังไงทำไมมันถึงโชว์ตัวเลขนี้ออกมา เพราะตอนที่เราคูณอะเราดันคูณไขว้ขึ้นไป เราตัดทิ้งกรณีที่มันเป็น0ไง นึกออกปะมันก็เลยโชว์คำตอบขึ้นมาแต่จริงๆอะมันห้ามเป็น0งั้น มันก็เลยไม่มีคำตอบ อย่างน้องบางคนอาจจะงงเฮ้ยเหมือนเสียงนึงบอกว่ามันเป็นคำตอบอีกเสียงนึงบอกว่ามันไม่ใช่คำตอบ แล้วมันไม่ใช่50-50หรอมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่แบบประชาธิปไตยอะไรอย่างงี้น้องมันเป็นคณิตศาสตร์ถ้ามีแค่กรณีเดียวที่มาคัดค้านว่ามันไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่โอเคไหม โอเคจบข้อนี้นะแล้วก็หลังจากนี้หลังจากข้อนี้พี่อยากให้เช็คนิดนึงเรื่องตัว Q เนาะว่า Q ต้องไม่เป็น0ค่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลย
เจ๊เจ๊มาดูคลิปความรู้กันเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
วิธีการชวนเพื่อนมาดูคลิปความรู้
เฮ้ยเฮ้ย โอเคดูก็ได้
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปความรู้กันนะคะ